สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Facebook YouTube ทุกท่านครับ ครับวันนี้ผมครูสำเภาทองครับ วันนี้ พอดี มีเวลาในการมาทำ ประกอบ ฐานยิงจรวดขวดน้ำนะครับ ซึ่ง ที่จริงแล้วผมกับคณะนะครับ ก็ได้ตัด ตัดฐานเรียบร้อยแล้วครับ แต่ที่นี้ก็มีโอกาสในการที่จะมาเป็นวิทยาทานนะครับ เป็นวิทยากรให้เผื่อกับ เพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะทำฐานจรวดขวดน้ำเพื่อเอาใช้เอาไปไว้ใช้ให้กับลูกหลานไว้เล่น หรือถ้าท่านใดที่เป็นคุณครูนะครับ ก็อยากจะทำให้เด็กๆได้เล่นนะครับ ก็ไม่ต้องไป ก็ไม่ต้องไปเสียเงินในการไปซื้อนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับในการทำฐานนะครับ ฐานยิงจรวดขวดน้ำก็ไม่ยากครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยว มาดูนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ท่อ พี วี ซี นะครับ
เทโซดาไฟเหรอ ไอมันขึ้นใส่ตามันแสบๆเครื่องตา
มั่วบ่
ฮะ
มั่วบ่
อันเขาเทแล้วเขาจู้ลงเขามันฟูขึ้นเลยนะ
อ๋อ
คือไอเขาตาโอ้ตายกู
ก็มีแค่นี้ครับ มีฐานแค่นี้ครับ ก็
ยังไล่สดบ่เดิม
เป็นฐาน ทำฐานจรวดนะครับ ก็ทำง่ายๆครับ มาดูกันครับประกอบ นี่ครับ
คุณอาเป็นยูเป็นไงล่ะ
หืม
คุณอาเป็นยูเป็นไงครับ
ก็ไหนล่ะ
ฮะ
เป็นยังไง
โอโอเคแล้วมั้ง ว่าจะได้ทำได้สบายใจมัน
นะครับ
ช่วงละ
ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ ก็จะใช้ในการปรับยิงองศานะครับ ส่วนตัวยิงมันก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ตัวนี้เราต้องกลึงออกให้เท่ากับขวด ขวดน้ำอัดลมนะครับ เท่ากับน้ำอัดลม ทีนี้เราก็ใช้ สาย cable tie ที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวที่เป็นแล็กซีนนะครับ หรือลวดมัดก่อนนะครับ ทีนี้ก่อนมัดเนี่ย ท่านจะสังเกตว่าตรง ตรงบริเวณเนี้ย ผมจะทำเป็น เป็น เป็นลักษณะที่เป็นต่างระดับเอาไว้เพื่อให้สาย cable tie นั้น ชี้ออกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราสวมขวดเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้ เอาขวดเข้าไปได้ ทีนี้พอที่เราจะใช้ตัวล็อกจะมีตัวล็อกหนึ่งตัวบีบเข้าไปเพื่อให้มันล็อกคอขวดอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นฐานยิงจริงๆนะครับ ตัวที่ยิงยิงจริงๆนะครับ ก็แค่ตัวตัวนี้เอง พวกนี้เป็นแค่ส่วนประกอบเป็นแค่ฐานใช้ในการค้ำจุนเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เพื่อนๆก็คงที่จะ นำไปใช้ได้นะครับ
ครับผม อ่าสรุปว่ามีประชุมไหม
นี่นะครับ นี่เสร็จแล้วก็พันติดนะครับ
อ๋อพอดี
อันนี้ก็ ทำเอาไว้ให้นะครับ ทีนี้ตรงส่วนที่เป็น
อ๋อโอเคยอดยอดพอดีผม
จุกนะครับ แล้วก็ใช้จุก
ไว้ผมอยู่ห้องอยู่อาคารมสามเนี่ยอยู่กับสมบัติ
จุก อ่ารถ
อยู่ห้องอยู่ห้องยังก่อน
จุกรถ
ห้องห้อง
นะครับจักรยานยนต์นะครับตัวนี้ก็เราก็ประกอบ
บ่ล่ะยาเสพติดเก่าเห็นไหม
ตัวตัวนี้นะครับ เราก็จะประกอบเข้ากับท่อตรงนี้นะครับ
บางคนเขามาไล่สดอันจรวดยังบ่ ก็นี่ละทานสมบัติแล้วก็สิออกไปถ่ายรูปพี่แล้วก็เอาสมุด
เสร็จ เรียบร้อยนะครับทีนี้
หมอบไปแจกเด้อ
ตัวของตัวเนี้ยปัญหาก็คือเพื่อนๆก็จะเป็น
มื้ออื่นเช้าจั่งสิโอน แม่นบ่ล่ะ
ตัวนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าจากที่สอบถามปัญหาหลายคนก็คือ
มื้อแลงนี่ล่ะจักหน่อยสิออกไป ห้าโมงแลงนี่
อ่า โอเวอร์ลิง
ก็บ่ล่ะพอดีใส่ใส่ตัวพอดีเฮ็ดอัน
นะครับกันน้ำนะครับผมมีโอเวอร์ลิงกันน้ำหลายๆแบบ
บ้านให้แม่อยู่สวนยางอยู่ปากทางนั่นล่ะวันแม่เนาะ
หลาย หลายขนาดนะครับให้ ให้ดูนะครับ ว่าโอเวอร์ลิงไหนที่สามารถเข้า
เออกตัญญูจนจนเป็นกตัญญูจนเงินเดือนบ่เหลือ
อ่า รองรับกับขวด ปากขวดของเราพอดีนะครับ ผมใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้โอเวอร์ลิงขนาดเล็กนะ
เออ
ตัวนี้
เออ
เข้าไป ผมทำโอเวอร์ลิงไว้ประมาณสักสาม
เอาอันไอ้เขาเขาประชุมจักโมงน่ะ
สามตัวนะครับสามตัว
ลูกลูกไอ้ไอ้ลูกพี่เอาคะแนนมาไว้ให้บ่น่ะ <laughs> ของมอใด เออ เออวางได้ล่ะ
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวล็อก
เออ
ใช้การยิง
เอาเดี๋ยวผมสิย่างไปพุ่นแล้วซั่น ครับ
โอเคครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ